สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มผู้ติดตามนะ ก็จะเป็นติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับผู้ติดตามตัวนี้นะเพิ่มแล้วจะได้อะไรเนาะถ้าใครนะผู้ติดตามยังไม่ถึง 1,000 นะครับเราต้องการให้ถึง 1,000 เพื่อเอาไป live stream นะครับก็สามารถเพิ่มตัวนี้เอาไปช่วยได้นั่นเองนะครับ การเพิ่มทำยังไงนะครับ ก็อย่างแรกให้ทุกคนนะครับเข้าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า kmm-ts ตัวนี้นะครับหรือไม่กดลิงก์ด้านล่างมาเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นั่นเองนะครับสำหรับการเข้าใช้งานเว็บไซต์เมื่อเรากดมาปุ๊บก็ให้ทำการสมัครสมาชิกกันก่อนเลย ก็ให้กรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลนะครับรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ทุกคนสามารถทำการกรอกให้ครบถ้วนได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวนั้นนะครับ ผมใช้อีเมลมั่วนะครับในการสมัครเนาะก็ทำการกรอกอีเมลมั่วไปได้เลยนะครับแล้วก็ทำการ Notepad เอาไว้กันด้วยนะครับเนาะเผื่อเราลืมอีเมลไหนว่าที่เราทำการสมัครไปเนาะ ติ๊ก2ช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะที่ไม่อยากทำการกรอกนะครับ ก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ก็ได้เลยนะครับ กดไปก็ทำการล็อกอินด้วย Google ได้เลย แล้วก็ทำการล็อกอินได้เลยนะครับ แล้วเมื่อเราล็อกอินมานะครับให้ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่กันหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกใช้งานเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะครับ IG หรือว่าจะเป็น Telegram Twitter นะครับแล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกนะครับที่ทุกคนสามารถเลือกดูเอาได้นะครับเนาะนี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ดูหัวข้อนะครับเป็นหมวดหมู่บริการนะครับว่ามันเพิ่มอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้จะเป็นเพิ่มถูกใจโพสต์นะครับ แล้วก็จะมีแบบถูกใจแบบคนไทยนะครับ เพิ่มยอดวิวนะ ติดตามแฟนเพจนะครับ บริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ที่เขามีให้เลือกใช้งานนะครับ ทุกคนสามารถมาเลือกดูกันเอาเองได้เลย ส่วนผมนะครับก็จะมานะครับเป็นเพิ่มการติดตามนะครับของTikTok นะครับ ผมก็ไปในหัวข้อเพิ่มผู้ติดตามตัวนี้ และดูตรงบริการนะครับ ทุกคนเลือกได้เลยว่าต้องการผู้ติดตามแบบไหนนะเรทราคาประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นหัวข้อแรกแล้วเจอหมายเหตุนะครับให้ทุกคนนะครับทำการอ่านหมายเหตุก่อนนะครับเนาะก็อ่านกันดีๆนะครับเนาะแล้วเจอหัวข้อลิงก์ตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับเป็นลิงก์โปรไฟล์ผมจะเอาโปรไฟล์นี้นะครับทำการก๊อปไปแล้ววางได้เลยแล้วเจอหัวข้อปริมาณอันนี้คือปริมาณนะครับ ยอดผู้ติดตามนะครับที่ต้องการจะเพิ่มเนาะก็ยอดเดิมมีอยู่1397นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มสัก10ละกันนะครับ พอเข้าบริการขึ้นมาให้ทุกคนนะครับกดคำว่าสั่งซื้อ ตัวระบบก็จะบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเนาะ ง่ายมากเลยนะครับ ขั้นตอนในการทำเราก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับทำตัวนี้ก็ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ โปรไฟล์ใช้แค่ลิงก์ของโปรไฟล์ TikTok เท่านั้นนะครับ ไม่ใช้รหัสเนาะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากการสั่งซื้อนะครับ สามารถมาดูประวัติได้นะครับเนาะประวัติการสั่งซื้อตัวนี้นะครับเลขออเดอร์ตัวนี้สามารถเอาไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ เพียงแค่ก๊อปไปแล้วก็ทำการแจ้งแอดมินเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับแล้วจะมีหัวข้อวันที่เวลาหัวข้อลิงก์นี่ครับปริมาณราคาบริการบอกหมดเลยนั่นเอง หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นหัวข้อในส่วนของการเติมเงินนะครับและในส่วนของด้านการเติมเงินนะครับ ก็จะเป็น 5 ช่องทางนะครับให้ทุกคนเลือกใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code นะครับทุกธนาคารเลยนะครับแล้วก็เป็นโอนเงินแนบสลิปอั่งเปา wallet นะครับชิวเพย์แล้วก็คริปโตนั่นเองนะครับในแต่ละช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำบอกนะครับว่าการโอนโอนยังไงเนาะส่วนชิวเพย์นะครับก็ง่ายๆเลย ถ้าเราจะมาสแกนอะไรนะครับ ก็ SCB ก็เลือกไปนะครับกรอกจำนวนเงินทำการเติมเงินนะครับสแกน QR Code ก็ง่ายๆนะครับแค่กรอกยอดเงินกดเติมเงินนะครับหน้าต่างสแกนก็จะขึ้นมาทำการสแกนได้เลยเดี๋ยวยอดเงินก็จะเด้งเข้าด้านขวาบนนั่นเองนะครับแล้วหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อนะครับเป็นการตัวช่วยเหลือ ตัวช่วยเหลือนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราสามารถเอาเลข ที่บอกว่าให้ก๊อปมาเนาะก็ตรงบอกการสั่งซื้อนั่นแหละครับก็มาที่คำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็รหัสออเดอร์นะที่ผมบอกนะครับ กดวางไปได้เลยนะครับผม ใส่ไปให้ดูแล้วก็เจอหัวข้อนะครับพิมพ์ที่นี่นะครับเราก็พิมพ์ไปเลยว่าเรามาขออะไรนะครับ แล้วก็นี่นะครับเลือกหัวข้อได้ขอเรื่องความเร็วขอยกเลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์คุยกับเขาแล้วกดส่งตัวไปเดี๋ยวแอดมินนะครับก็จะทำการตอบกลับนั่นเองนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากตอบกลับนะครับกับแอดมินแบบเรียลไทม์เลยนะก็ให้ทำการแอดไลน์นะครับ ก็ติดต่อแอดมินทางไลน์นะครับ กดไปเลยเนาะทำการสแกน QR Code ได้เลยนะครับ ขึ้นทันทีเนาะทำการสแกนแล้วก็คุยได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ Line @kmm-ts นะครับ มีแอดนำหน้าทุกครั้งด้วยนะครับ ก่อนแอดไปแล้วก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันได้แล้วนะครับ ให้กดไปที่หัวข้อดาวน์โหลดเลยหรือจะเป็น Google หรือ App Store นะครับ มีหมดเลย สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็เป็นช่องทางสุดท้ายจะเป็นการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้ถ้าใครนะครับสนใจที่จะเอาลิงก์ของเรานะครับ ก็คือลิงก์ตัวนี้เนาะคัดลอกไปแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับ เติมเงินผ่านเข้าเว็บไซต์ด้วยลิงก์เรานะครับ เราจะได้อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ 5% นั่นเองนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับอย่างผมก็จะมีเหมือนกัน เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนสามารถเอาเองกันได้เลยนะครับผมก็มีแนะนำมาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปดูยอดก่อนนะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ได้ทำการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น 3,204 แล้วนะครับเนาะ ทางที่เมื่อกี้ยังมี 1,000 3,197 เนาะก็เพิ่มมาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครนะครับสนใจนะครับที่จะเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือเพิ่มแรงต่างนะครับ เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม TikTok หรือว่ามาใช้บริการแพลตฟอร์มตัวอื่นนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้ ช่วยทุกคนได้แน่นอนนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับการเข้าใช้งานเว็บไซต์เนาะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ